พอเหมือนกับเรามีอาชีพทำสื่ออะค่ะ แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะผลิตสื่อขึ้นมาแต่ละชิ้นมันต้องมีโจทย์เนาะ
ครับ
อย่างตัววิดีโอที่เห็นไปเนี่ยค่ะ เราก็จะได้รับโจทย์จากลูกค้าเนาะว่า เอ่อ เขาอยากจะทำรายการวิทยาศาสตร์สนุกสนุกเป็นรายการที่กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวเอ่อ
อืม
วิทยาศาสตร์ที่ ที่อยากจะให้ทำเนี่ย อยากจะให้มันเจาะลึกลงไปในเรื่องของฟิสิกส์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เราก็ได้รับมาเนาะ ทีนี้หน้าที่ของ ของพี่อะค่ะ ในการทำผลิตสื่อชิ้นนี้ก็คือเราเป็นครีเอทีฟเนาะ เราก็ต้องคิดหัวข้อว่าเราอยากจะนำเสนอวิทยาศาสตร์ในเรื่องอะไร กิจกรรมความสนุกมันอยู่ตรงไหน แล้วเนื้อหาสาระในความเป็นวิทยาศาสตร์เป็นความรู้อะมันอยู่ตรงไหน ซึ่งอันเนี้ยก็คือพอเราได้รับโจทย์มาเราก็ต้องมานั่งทำการบ้านกับมันเนาะ หาข้อมูล ดูคลิป ดูข้อมูล พูดคุยกับคนที่เรารู้จักที่เขามีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าถามว่าโดยคอนเทนต์ความเป็นวิทยาศาสตร์จ๋าๆแบบนี้ค่ะ คือด้วยความที่เราเรียนศิลป์
ครับ
ศิลป์ ศิลป์มาโดยตลอดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง
ครับ
เรื่องของวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องค่อนข้างไกลตัวมากๆเลยอะค่ะ
อืม
เราก็ต้องอาศัยว่าเราต้องใช้ทักษะของการเป็นแบบนักทำข้อมูลเนาะในการหามาว่า เอ๊ะ มันมีเรื่องราววิทยาศาสตร์ตรงไหน ข้อมูลไหนที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็อาศัยการเติมเต็มความรู้จากการถามผู้รู้เนี่ยแหละค่ะจริงๆวิธีคิดก็คือว่าอย่าง อย่างโจทย์ที่เขาให้มาเนอะ เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายอะต้องการสื่อสารกับเด็กอะค่ะ ทีนี้พอเรานึกถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กอะเราต้องพยายามแบบนึกถึงการเล่าให้เด็กฟัง อันเนี้ยสำคัญมากค่ะ
ครับ
เวลาเวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามที่มันเป็นโจทย์งานนะคะ
อืม
กลุ่มเป้าหมายเนี่ยคือจะเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะทำให้เราเนี่ยกำหนดเงื่อนไขหรือวิธีการเล่าเรื่องได้เลย
ผมได้รับโจทย์มาเป็นสถานการณ์โควิดในยุคปัจจุบันเนาะแล้วก็ผมก็เลยนึกถึง
อืม
ครับ
แบบเออถ้าถ้าถ้าเรื่องสนุกมันก็ไม่ไกลตัวแบบพวกวงพวกเกมหรือว่าการกระทำต่างๆที่มันไม่ได้แบบซ้ำจำเจหรือว่ามันน่าเบื่ออะไรขนาดนั้นผมมองว่าเกมมันก็เป็นคำเรียกของแบบของกิจกรรมที่มันเป็นนานาการที่น่าจะสนุกไม่ว่าคุณจะทำอะไรถ้าคุณตั้งชื่อว่าเกมปุ๊บมันก็อย่างน้อยสิ่งที่คุณจะได้มาก็คือความสนุกแล้วหนึ่งมันก็เป็นแบบ
อืม
อืม
ที่ที่มันมีเกมลงมารองรับทีนี้ผมก็เลยตีความว่าเอองั้นเราจะลองเอาเกมกับอ่าเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยเข้าไปรวมกันดูที่ว่าเราสามารถอ่าตีความมาเป็นเกมในรูปแบบไหนได้บ้างแล้วมันก็ไปไปสะดุดตรงนึงตรงบอร์ดเกมที่ว่าผมได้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 นั่งคิดกันว่าเออบอร์ดบอร์ดเกมเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เพราะเพราะอย่างหนึ่งเลยก็คือบอร์ดเกมเป็นเกมที่เราแบบต้องมาเล่นแบบเห็นหน้าเห็นตากันเนาะแต่ว่ามันก็ต้องต้องเข้าใจว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะแบบฟรีสไตล์ขนาดที่แบบนั่งเกาะกลุ่มกันเล่นเลยขนาดนี้เนาะแต่ว่า
ใช
มันก็ยังมีความเป็นไปได้เรื่องของการสวมแมสหรือเมื่อสถานการณ์เบาบางแล้วก็ไม่ได้เป็นเกมที่แบบเล่นหนึ่งต้องกอดคอกันอะไรขนาดนั้น
่
ต้องบอกว่าเริ่มจากตัวลีโอเนี่ยเป็นคนที่เรียนละครลีโอเลยรู้ว่าจุดเด่นของตัวเองอ่ะคือการทำละครการเขียนบทที่เป็นบทละครอะไรเงี้ยครับแล้วแพลตฟอร์มที่สามารถทำได้ง่ายๆหรือว่าทำสิ่งต่างๆได้ง่ายๆในยุคออนไลน์นะตอนนี้คือการเล่น พี โอ วี ต้องบอกว่าในแพลตฟอร์มการเล่น พี โอ วี ก็คือการสวมบทบาทเป็นตัวละครหลายๆตัวละครแต่เล่นเป็นคนเดียว
อ๋อ อ๋อ คือคนเดียวจะเล่นแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่หรืออะไรเงี้ยคือลีโอเล่นเป็นคนเดียวหมดเลยโอเค
ใช่ ใช่ พอลีโอเป็นสาย พี โอ วี ใช่ไหมรูปแบบกระบวนการในวิธีการทำคลิปดึงเอกลักษณ์ตัวเองมาลีโอจะค่อนข้างทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นขั้นเป็นตอนมากเริ่มจากการที่คิดไอเดียก่อนคิดไอเดียจะมีสองรูปแบบคือหนึ่งคิดไอเดียจากกระแสปัจจุบันและสองคิดไอเดียจากคลิปที่เราดูแล้วมันเกิด reference ขึ้นหลังจากนั้นน่ะลีโอจะเอาก้อนไอเดียตรงนั้นนะครับมาแตกเป็น mood and tone แล้วก็เป็นพล็อตเรื่องสั้นๆว่าอยากทำมาประมาณไหนพอแตกเป็น mood tone และพล็อตเรื่องเสร็จแล้วว่าก็จะมีการเลือกเออเลือก sound เลือกเอฟเฟกต์ต่างๆที่จะนำมาใช้ในคลิปวิดีโอหลังจากนั้นจะเริ่มมีการเขียนเขียน storyline ซึ่งเป็นบทละครขึ้นแล้วก็เริ่มถ่ายถ่ายเสร็จตัดต่อตัดต่อเสร็จโพสต์ประมาณนี้เลยครับ
พอดีผมเหมือนได้แบบว่าไปเจอเพื่อนเพื่อนคนเนี้ยฮะแบบที่ที่เป็นที่เป็นเคสที่ที่มา
อ๋อ
ครับ
เหมือนเออพอมาถึงแล้วเราก็เหมือนได้ได้รู้ได้ได้แบบรู้ story เรื่องราวชีวิตเขาอะครับว่าเรื่องราวของเขาอะมันน่าถ่ายทอดออกมาให้สังคมได้ได้เห็นอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็เลย
ได้
อืม
ผมก็เลยหยิบหัวข้อพอดีมันมันตรงกับโจทย์พอดีผมก็เลยเหมือนเหมือนหยิบนำเรื่องราว story ของเขาอะครับมามาทำเป็นคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาครับผม
คือสารคดีค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเปิดกว้างในการที่จะแบบให้ความคิดหรือว่าแบบให้คนที่ดูสื่อด้วยอะค่ะเขาก็มีความคิดในแบบฝั่งของเขา คนทำสื่อเองก็อาจจะมีความคิดในแบบของฝั่งของเราอะค่ะ
ครับ
อยากจะให้เหมือนแบบว่า
อืม
อืม
เขาได้ได้ใช้ความคิดของเขาเองด้วย แล้วก็ได้เห็นถึงจุดที่เราอยากที่จะแสดงให้เขาเห็นออกมาด้วยค่ะ